ก้าวเดินไปข้างหน้าจากความผิดพลาดในอดีต การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น หรือที่เรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น มักจะมีมารขัดขวาง หรืออุปสรรค สิ่งที่ทำให้หลายคนไม่สามารถที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ เพราะว่าท้อใจหรือหงุดหงิดใจ กับการถูกรบกวนจากความผิดพลาดในอดีต แต่เชื่อเถอะนะคะว่ามันจะเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เราทุกคนต่างก็มีอดีตที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด บางครั้งความทรงจำเหล่านั้นก็เหมือนเงาที่ตามหลอกหลอน ทำให้เราสงสัยในตัวเอง และรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น แต่ความจริงก็คือ อดีตไม่ได้กำหนดว่าเราเป็นใครในวันนี้ และสิ่งที่เราเลือกที่จะทำในตอนนี้ต่างหาก ที่จะสร้างอนาคตของเรา จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ที่จะเป็นอนาคตของเรา และเป็นอดีตล่าสุดของเรา หลายครั้งที่เราจมอยู่กับความเสียใจ และความรู้สึกผิดในอดีต แต่การที่เรายอมรับว่าเราเคยทำผิดพลาด และเลือกที่จะเป็นคนใหม่ในวันนี้ คือการแสดงความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราอาจจะเคยล้มเหลว แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ การลุกขึ้นยืนและเดินต่อไป การตัดสินใจที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความผิดพลาดในอดีต เมื่อเราเลือกที่จะทำสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน เช่น การให้อภัย การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำตามสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเอง นั่นคือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งสิ่งดีงามลงในชีวิตของเราเอง และในที่สุดเราจะได้เก็บเกี่ยวผลแห่งความดีนั้น ไม่ใช่เพื่อลบเลือนอดีต แต่เพื่อสร้างปัจจุบันและอนาคตที่สดใสและงดงามยิ่งกว่าเดิม ข้อพระคัมภีร์ที่ยืนยันในความจริงนี้ โดยบอกกับเราว่า เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าอดีตของเราจะเป็นอย่างไร ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ17 กล่าวว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป ดูเถิด สิ่งสารพัดก็กลับกลายเป็นสิ่งใหม่ ซึ่งเตือนใจเราว่า เมื่อเราได้มอบชีวิตของเราไว้ในพระคริสต์เราก็เป็นคนใหม่แล้วจริงๆ อดีตที่เคยเป็นตัวกำหนดเราได้ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง และเราได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเสมอ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 18 ถึงข้อ 19 กล่าวว่า อย่าจดจำสิ่งเก่าเลย และอย่าพิจารณาสิ่งในอดีต ดูเถิด เรากำลังจะทำสิ่งใหม่ เดี๋ยวนี้มันงอกขึ้นแล้ว เจ้าไม่เห็นหรือ เราจะทำทางในถิ่นทุรกันดาร และแม่น้ำในที่แห้งแล้ง ก้าวใหม่จากอดีต พระเจ้าทรงเตือนเราไม่ให้ยึดติดกับอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้าย เพราะพระองค์กำลังจะทำสิ่งใหม่ในชีวิตของเรา แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีทางออก ถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าก็สามารถสร้างทางและให้ชีวิตใหม่เกิดขึ้นได้ การให้อภัยและไม่จดจำความผิดพลาด ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 8 ข้อ 12 กล่าวว่า เพราะเราจะแสดงความเมตตาต่อความอาธรรมของพวกเขา และเราจะไม่จดจำบาปของพวกเขาอีกเลย พระคัมภีร์สอนเราว่า เมื่อเรากลับใจและขอการอภัยจากพระเจ้า พระองค์จะทรงให้อภัยอย่างสมบูรณ์ และไม่จดจำบาปของเราอีกต่อไป ความเมตตาของพระเจ้าช่วยให้เราสามารถก้าวพ้นความรู้สึกผิดในอดีตได้ ดังนั้นจงปล่อยความเจ็บปวดในอดีตไว้เบื้องหลัง สิ่งที่เคยผิดพลาดแล้วก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง จงทำสิ่งดีๆต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ เพราะสิ่งที่คุณกำลังทำกำลังปลูกในวันนี้ คือสิ่งที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวในวันหน้าอย่างแน่นอนค่ะ ช่อง SSK Channel ข้อคิดดีๆนำมาเล่า เริ่มต้นใหม่ ก้าวเดินไปข้างหน้าจากความผิดพลาดในอดีต ด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้านะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดแชร์ออกไป และช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครมีอะไรอยากจะเม้นคุยกับเรานะคะ เม้นมาใต้คลิปได้เลย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ